อ่า
ตรงๆในนี่สามสิบวิ
เออก็ไม่รู้จะไม่คิดว่าจีบไม่ติด
ทำไมอ่ะ
เออ
เอาทำไมอ่ะ
มีแต่คนแซว
เออ
มีแต่คนแซวก็แซวว่าเขาแบบว่าเขามีคนในหัวใจแล้วเราก็เลยเราก็
เขาแซวว่า
เออ
เลยเหมือนแบบเหมือนคนอกหักเลย
ท้อเลยเหรอ
อุ้ยอกหักชิปหรือยังไงลูก
ท้อเลย หนูว่ามันก็ไม่ทิปนะ
อ่
เออ
เออหรือว่าไม่ค่อยทิปนะ
า
แล้วเราเดินเครื่องหรือยังก่อนที่เราจะมาท้อเนี่ย
ก็มี มี มี มี
มีอะไร
อุ้ย
ในวัดนะ
พูดปดไม่ได้
เออ
เออ
เออในวัดพูดปดไม่ได้ก็
ก็คือมีไปถามไถ่มาแล้วบ้าง
มีก็มีคุยบ้างนิดหน่อยไม่แบบว่าแต่ว่าไม่ได้แบบเออกระเลิกไม่ได้ออกตัว
อ๋อ
ไม่ได้ว่าแบบว่าฉันชอบเธอนะ
เออแต่ไปบอกว่า
เออ
โสดไหมอ่ะ
ไม่
<laughs>
อันนี้หมายถึงคุยกับใคร
ก็ก็แค่มีแบบแซวกันนิดหน่อยในในไดเรกนิดหน่อยค่ะ
แสดงว่าเราก็จริงจังกับเบิ้ลเหรอคะหรือยังไง
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่เป็นเพื่อนกันคุยกันแล้วก็เป็นเพื่อน
เอา
อ่ะไม่พี่ถามพี่ถามก่อนก่อนหน้านี้อะไรที่ถูกใจ
กัน
รู้สึกว่า
ในตัว
เขาอ่ะ
ไม่คือคือเราอะเคยเห็นเขานานมากแล้วตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ได้ follow กันตั้งแต่ยังไม่ได้แบบพี่นิกกี้ชงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเห็นเขาแหละแต่ว่าเราคิดว่าเขามีแฟนแล้วเราก็เลยแบบ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ไม่เดินหน้า
แล้วตอนวันวันนั้นที่แบบพี่นิกกี้บอกว่า เอ้ยเนี่ยเบิ้ลโสดนะเราก็เลยตาวาว
โอ้โห
ตาวาว
เบาแบบไหน
ว่าแบบหืม
เออ
อ่า
หรอ
อ่า
เออจัดในในลองลองสะกิดให้หน่อยสิ
เออ
อ่ะเขาเป็นสเปคเราอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
เออ ไม่ใช่สเปคไม่ใช่สเปคเลยแต่ว่าเห็นแล้วก็เห็นแล้วตาวาว
อ่า
เออ
เห็นแล้วรู้สึกว่าอุ้ย
เอา
ไปเห็นอะไรเขาตาถึงตาวาว
เออมันเห็นอะไร
ไม่รู้อ่ะก็มันแบบ
พญานาค
มา spark เงี้ยเหรอ
อ๋อ
มัน spark เราเงี้ยเหรอ
ในว่า
เออมันสะดุดตาเขาเรียกว่าเป็นคนที่สะดุดตาเขาเป็นคนที่สะดุดตาเรา
เออ ไม่แป๊บนึงนิกกี้ก็รู้ได้ไงว่าเราชอบเบิ้ล
อ่า
เขาพูดสุ่มขึ้นมาเอง
อ๋อ
แล้วมัน
โยนหินถามทางแล้วเรามันตรง
เออ
คือจุ่มขึ้นมาแล้วก็ถูกเลยเหรอได้ตัว
เราพอดี
secret เลยเหรอ
ถูกใช่ได้สิเห็นเลย
อ่ะแล้วยังไงบ้างพอเราบอกไปว่าเรามีใจชอบเขาแล้วเรานิกกี้ช่วยอะไรบ้างเพราะสื่อ
ก็โทรหาเลยแต่ขอโทษทีเขาไม่รับ <laughs> เขาไม่รับเขาไม่รับ
โอ้ย เศร้าจังนู้น
เออ
ตอนนี้ก็คือปิดประตูตายเป็นเป็นได้แค่เพื่อนเลย
เป็นได้แค่เพื่อนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เศร้าไหมอะแต่ที่เรารู้สึกว่าเออเราแบบ คนนี้เล็งไว้แล้วมันได้โดนใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามหาหัวใจคนต่อไปแล้วกัน
เอา
จริงๆจริงๆกับข่าวมันมีส่วนไหมที่กดดันหมายถึงว่านุ่นชอบเบิ้ลหลายคนก็ไปเชียร์
อุ้ยก็อยู่ๆก็แบบมีแบบข่าวออกมาที่แบบว่าเราจะไปจีบเขาเราก็เราก็แบบว่าอุ้ยเขาจะแล้วเขาจะคิดยังไงเราออกตัว
อ่า
เออ
แรงไปหรือเปล่าเอ้ยเขาจะตกใจไหมเพราะว่าแบบว่าเอ้ยผู้หญิงออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจ
อ่า อ่า
เออเราก็แบบว่านั่นแหละ
อ่ะแล้วเขาตกใจว่าพอหลังได้คุยในไดเรกกันแล้ว
เขาก็ไม่คุยกับเราเลย
จริงเหรอ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
เออก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้คุยมีมีมีแต่ตอนที่ไม่สบายเขาก็ มาคอมเมนต์ ว่าหายไวๆแค่นั้นเองก็แล้วก็ชื่นใจ
ชื่นใจไหมล่ะ
ลองป่วยบ่อย
หายไข้เลย
แสดงว่าก่อนที่คุยเราตั้งใจว่าเราจะอ่ะสมัยนี้ไม่เป็นไรคือจีบจะจีบเขาก่อน
เออมันก็ไม่ผิดเลย
ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
ก็ตอนแรกตอนแรกก็ตั้งท่าไว้ตั้งท่าแค่ได้แค่ตั้งท่าเท่านั้นแหละ
ตั้งท่าด้วย แต่
เออ
แต่ใจยังไม่
ยังไม่ทันได้สตาร์ทเลย
เออ
ๆโดนกูต
โดนเบรกก่อน
เออ
โดนเบรก
เบรก คือตัวเองตัวเขาเจ้าตัวเขาเบรกเองเลยด้วย
ก็ หลายๆอย่างเบรก
เออมันรู้สึก fail ไหมพอแบบอุ้ย
เออ
ไม่ได้แบบอย่างที่ตั้งไว้อะไรอย่างงี้
ไม่รู้สึก fail ไหมก็ไม่ได้ fail ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปได
เออยังเหลืออีกเยอะที่อยู่ในสต็อกเรา
้ เออยังเหลือ ฮะไม่หรอกอย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขารู้กันหมด
เออ
อันนู้นรู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยววันด้วย
รู้สึกไงบ้างอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรัก
เออ
เอ้ยรักไปแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่ม
เออ
รู้สึกยังไงหรอก็ มันก็มันก็แบบตกใจนะแต่ตกใจตั้งแต่ตกใจตั้งแต่เป็นข่าวนี่แหละก็เลยตกใจแล้วก็รู้สึกเลยรู้สึกว่าอุ๊ย คือเราอ่ะเหมือนแบบเหมือนแคร์เขาอ่ะเหมือนคิดแทนเขาอ่ะเออ
อ่ะ กังวลเขากังวลใจว่ากลัวเขา
เออเราก็แบบว่าอุ๊ยแล้วเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอ้ยเขาเขามีคนคุยกับเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแต่ว่าข่าวเราคือออกเป็นแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยเป็นห่วงเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจ
อ่าอ่ะตั้งแต่คือตั้งแต่เป็นข่าวมาจนวันนี้ยังไม่ได้เคยเจอตัวจริงเลย
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเจอจะเขาเขินกันมะ
เออจะยังไง
เป็นลม
เอ้ย
ละละทวยร่วงไปเลย
ยืนไม่ไหวเลยเหรอ ยืนไม่ไหวเลย
ยืนไม่ไหว
อ่า
เขาหล่ออะไรขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยอ่ะนี่เห็นแค่ในรูปนะ
จริงปะเนี่ยยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆด้วย
อ่า
ยังไม่เคยเจอเป็น
อะไรที่มันทัดใจเราขนาดนั้นว่า
เออเห็นแค่รูปแล้วมันจะได้
ทั้งที่ไม่ใช่สเปคแต่ว่าเป็นชายในฝันเลยนะเนี่ย
ๆก็ ก็มันก็ไม่รู้ว่าไม่อะไรไม่รู้ดึงดูดสายตา
เขาเขาเอารูปไหนให้เธอดูก่อน
เออสารภาพ
เออมันเป็นรูปอะไร
เราไปเห็น
มา
ให้เธอดู
ก็เห็นเขาในไอจีเนี่ยแหล
รูปไหนเราไป
เขาถอดเขาใส่เสื้อหรือเขาถอดเสื้อ
ะ ก็ทั้งใส่เสื้อทั้งถอดเสื้อ
โอ้โห
ก็เห็นหมดพญานงพญานาคอะไรเห็นหมด
โอ้
เดี๋ยวก่อน
เออ
อ่า
พญานาคที่สักพูดให้เต็มเออ
พญานาคที่สักที่เขาสักที่
โอ้โ
โอ้
เขา
ห
ย
สักเขาเห็นเขาลงรูปไ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์
เออ
ง
แล้วพอเกิดการนี้พี่ชายนิกกี้ว่ายังไงบ้าง
พี่ชายนิกกี้ก็บอกว่า เอาเลยนุ่น
เออ
<laughs> เอาเลยเนยก็โทรหาก็โทรหา
อืม
เออ
ไม่แต่พอเขาปฏิเสธมาอย่างนี้แล้วไงพี่ชายเขาเทเราด้วยไหมหรือเขายังช่วยเราต่ออะไรเงี้ย
ต่อไปจะเอาใครอีกละนุ่น
ไม่แต่หลายคนรู้สึกว่าย้อนแย้งด้วยความที่นุ่นก็หน้าตาดีทำไมแบบ
เราก็สวยไหมก็สวย
เออ
เราก็สเปคเทสเทสชายไทย
ชายไทย
ทำไมเราพ่ายอะไรอย่างนี้ง่าย
<laughs> ก็ไม่รู้มันมันเหมือนฟ้าลิขิตให้ตาต้องไปสะดุดที่คนนี้มั้ง
เออ
แต่จริงที่ผ่านมาแต่ตอนที่ผ่านมานะตอนนี้ก็ยังมีแบบว่าคนเข้ามาขายขนมจีบเรา
ก็มีคนเข้ามาจีบค่ะมีคนเข้ามาจีบไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดเออถึงต่อให้ให้แบบว่าเขาไม่สนใจเราแล้วเราก็ไม่ได้ปิด
อืม เออ
เออ
ตอนนี้เราก็เดินหน้าต่อเต็มที่
เดินหน้าต่อค่ะเดินหน้าต่อ
ก็คือเรายังโสด
สนิท
สนิทเลย
สนิท
เอ็นดูลูก
พี่นุ่นพอเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันอะไรเงี้ยเรามีเสีย self
ไม่ก็เพราะว่ามันมันก็ต้องเริ่มจากเพื่อนก่อนเนาะเออแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นสตาร์ทที่เป็นเพื่อนแหละดีแล้ว
เออ
โอเคไหม
หรือว่าหรือว่าเราหรือว่าต้องสมมติตอนนี้เราเป็นพี่น้องเรามีนัดกินข้าวมาเราเป็นพี่น้องแล้วเราไม่ได้จีบ
โอเค
เราเป็น อุ๊ย
เออยังไงมันต้องได้เจอ
ใครชวนใครอ่ะ
สักครั้งหนึ่งมันต้องได้เจอตัวเป็นๆจริงเหรอ
ก็ก็ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากเจอ
เออ
ไปผ่านด้วย
เออใฝ่ฝันว่าอยากเจอ
เออ
เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่ง
แค่แค่ได้เจอก็พอใจแล้วหรือเปล่า
เออแค่ได้เจอก็น่าจะพูดไม่ไม่ออกแล้วแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วแหละอาจจะไม่ได้พูดเก่งแบบนี้
นั่นแหละหวังสักวันหนึ่งนุ่นกับเบิ้ลต้องได้เจอกัน
นี่ได้แค่ดีแต่ปากตอนไม่เวลาไม่อยู่ต่อหน้าเขานะคะถ้าอยู่ต่อหน้าเขาก็คือพูดไม่ได้แล้วเป็นใบ้ใช่ถูกต้อง
เป็นใบเลย
อ่าโอเคขอบคุณค่
เราดูคลิปจากนิกกี้
โอเคขอบคุณ
โอเค
ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มันต้องมีสักวัน
สรุปคนที่จัดให้คือ
ขอบคุณค่ะ